กับผมเขยเมืองแพร่จนคนหากินหมานสวัสดีครับผม เอาละครับวันนี้ครับอยู่บ้าน เฮียบ้าง นี่ครับไหนไหนเดี๋ยวอย่าเพิ่งเดินหนี FC เอา ทักทายหน่อยทักทายหน่อย
ทักทายไง
เอาไปทักทายยังไงโอ้ FC ของช่องผมนี่ก็ติดตามบังก็เยอะ
เออ
โอ้เยอะเขารู้จักทั้งนั้นแหละ
รู้จักแล้ว
โอ้นกเต็มไปหมดครับ ท่านผู้ชม ก่อนที่จะออกต่อนะครับวันนี้ ให้ดูครับเฉลยเนี่ยเมื่อวานนี้
เมื่อวาน
แนะนำครับเสนอมานี่ดู มีแต่ตัวสวยๆครับใหญ่ๆ
ตรงนู้นขังแยกไว้สองตัวเมื่อวาน
เต็มเลยโอ้นวลๆสวยๆทั้งนั้น โอ้เลี้ยงไงหมด
เสียงไหนไม่เสียงไหนเยอะแยะตายกินกาแฟไหม
ผมไม่เอาครับไม่กินฮะ
นี่ตัวนี้ยังใหญ่เลยครับเมื่อวาน
เสียงเหรอ
โอ้เสียงใหญ่อารมณ์ดีแต่ว่าขังไว้ก่อนนั่นน่ะ
เสียงใหญ่หรือตัวใหญ่ เสียง ไหนตัวไหน
นั่นน่ะดิ้นอยู่นะ
อยู่ในกรงเหล็กนี่
โอ้ตัวนั้น
กรงเหล็กนี่อ๋อ
อารมณ์สุดยอด มาดูตัวดิ
นี่ ตัวใหญ่เสียงใหญ่
ไอ้ตัวนี้น่าจะเป็น อ่าง กลัวจะเป็นสามคุกอยู่เลยจะขังไว้ก่อน
คู่อ่างสามกุก
ไม่
เดี๋ยวเขาแย่งกันอีก
แน่ใจ ขังก่อนขังก่อนอย่าพูดไปก่อน
อ๋อขังไว้ก่อน
นกต่อนี่นกต่อนั้นอ่ะ เทศไหมนกต่อบาง
โอ้นกต่อเยอะแยะผมแนะนำเขามานี่ทั้งนั้นแหละ ไม่หาอ้ำก็หาที่นี่เพราะว่าผมบอกลูกค้าไปแล้วว่า
อ้ำยังไงเราจะ
มีสองคนนี้แหละ ที่รู้จักมาแล้วโอเค เจ้าอื่นผมไม่แนะนำ ถ้าจะเอานกต่อนี่นะ
แนะนำไป
ผมบอกเลย ใครเอาไปเล่นบ้างไม่เล่นบ้าง
ไม่นกบางทีมันเดินทางไกล
นกมันบางทีมันเดินทางไกลครับท่านผู้ชมถ้า
มันเดินทางไกลแล้วมันก็
ต้องไปศึกษามาให้ดีก่อน
ใช่ บางทีมันก็หยุดนะวันสองวันไออาทิตย์สองอาทิตย์
ก็เนี่ยเหมือนผมเอาชบาแก้วมาเมื่อวานเนี่ยโอ้โหนี่สุดยอดเลย มาถึงเอาเลยอะ เล่นเลย
ชบาแก้ว
ชบาแก้ว
โอ้นก
หน้าตาอย่างตัวเมียนี่แหละ
เอานก มันต้องให้ชม
ลูกปลาลูกปลา
ป่าร้อยครับ
ปลาร้อยครับตัวนี้ชบาแก้วท่านผู้ชมโอ้โหหลายท่านอาจจะได้เห็นแล้วครับ
มันโดดคู่เหรอ
ฝีมือ โอ้ดุ ตัวนี้ดุ
อ๋อ
ถ้า ได้ครูแล้วเสร็จแน่นอน
อืม
เพราะว่าดูฝีมือแล้วเมื่อวาน แต่ว่าจดไม่คูหรอกนี่ ถ้าจะไม่เอา
ลั่นหมด
โอ้โหลั่นทุ่งลั่นบ้านเลย ไอ้นี่ขอซะเนี่ย <laughs> จะไปต่อดิน
<laughs> นี่เหรอ นี่
โอ้ยถ้าอย่างนี้ขอเลยนี่
นี่
ดู จับเล่นได้เลยครับท่านผู้ชมครับดูครับ
เอานกมาจ่อดิคูเลยอ่ะ คูบนมือเลยนะ
แมวของผมมันตัวนี้มัน ไม่คูหรอก ไม่คูแต่ว่าถ้าขึ้นต้นไม้นี่เอาเลยผมไปไว้อยู่บ้านนี่ยังไม่ได้ยินเสียงขันเลยนี่ตั้งแต่เช้ามาเนี่ยตัวนี้ แต่ถ้าขึ้นต้นไม้นี่ คิดว่า เอาละเหมือนเมื่อวานเนี่ยจัดเลยอะ
ฟัง
โอ้ลั่นเลย นี่นกต่อทั้งนั้นเหรอ นกต่อทั้งนั้นนะครับท่านผู้ชมดู เนี่ยนกต่อทั้งนั้นนะครับคูอ่างดูเอา นี่อะไรขุนแผนเหรอ
ใช่ จังหวะนี้
นี่ครับนกตัวนี้ตาแดงแป๊ดเลยนี่ เสียงเล็กนี่ก็นกต่อเหรอ
นกต่อหมดเลย
โอ้
ทั้งหมดเนี่ยนกต่อทั้งนั้นเลย
เนี่ยตาแดงตาแดงแป๊ดเลยนี่
ต่อ
ตัวนี้ดีนี่ ตัวนี้ดีตาแดง
นี่ก็นกต่อ
เคยออกไปต่ออ่ะ
ยัง
ยังไม่เคย
แต่ว่าเป็นนกต่อซื้อมาเป็นนกต่อหมดนะ
โอ้สวยๆทั้งนั้นครับท่านผู้ชมครับคลิปนี้ดูกันยาวๆครับเดี๋ยว ผมจะเอาลงให้ดู นกบ้านบังนะครับ นี่ โอ้ หลิวตัน หลิวตันเหรอ นกตัวนี้หลิวตันเปล่าเขียนไหมอ่ะ
เดี๋ยวตันมี
หลิวตันท่านผู้ชม นี่ครับ ไว้เลยโอ้โหเต็ม รวม 20-30 ตัวนะครับ
ไอ้ขนุนเคยเห็นฝีมือมั้ยยัง
เห็นแล้วในคลิป พี่เก่งไปถ่ายอยู่ ขนุน นี่ครับเดี๋ยวเรามาดูการทำปลาทู
เดี๋ยวบัง
พี่สวัสดีครับผม <laughs> เนี่ย
ไอ้นี่ก่อนเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
วันนี้เป็นวันอะไรวันพระ
โอ้
วันนี้จะไปต่อนกกับต่ายเนาะ
นี่ครับบังเกียมพางพเนียด
เตรียมแล้ว วันนี้จะไปเล่นกับต่ายเนี่ย ไม่รู้จะไปแถวไหน
นานๆแต่ว่า FC ไม่เคยขอเลยนะบอกว่าเคยไปต่อกับบังหน่อย
เขาบอกอ่ะ
ไม่เคย ก็มีแต่ผมถ้าบอกว่าโอ้ถ้าว่างตรงกันก็ได้มาอยู่
แล้วเก่งเขาไปไหนไม่รู้วันนั้นพาทีมงาน
โอ้ยพาทีมงานดังไปโน่นไปห้วยม้าวันนั้น ไปอ่างอะไรไม่รู้
ไปทำอะไรไม่ได้สักตัว ไปเมาเหล้าขาวกันอยู่
<laughs> เมาเหล้าอย่างเดียวแหละนกไม่ได้ต่อหรอกไปกินเหล้ากัน
ก็สนุกไปนะ
สนุกไป เอาครับเดี๋ยวเราไปชมการต่อกันเลยครับเดี๋ยว
ขอเวลาก่อน
ขอเวลาสักหน่อยนะครับ ช่วงนี้ก็ดูนกกันไปแล้วนะครับผมเยอะแยะว่านกใครอยากได้ก็โทรมาหาบังครับผมก็ให้ติดต่อมาแล้วนะครับทางบัง
บางคือบางช้าหน่อยแบบบางต้องเทสนกก่อนไง
ต้องเทสให้แน่นอน
บางที FC จะเอาแบบ
เปียะๆมันไม่ได้
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บไม่ได้ใจเย็น
ใจเย็นมัน
แต่เดี๋ยวไปก็ไม่ผ่านอีกเดี๋ยวบนอีก
เดี๋ยว ใช่เอาไปจะไม่ผ่าน เดี๋ยวก็จะมาว่าโอ้ยส่งนกอะไรมาให้
นั่นแหละไม่ร้อง
เหมือนอย่างเขยเมืองแพร่นี่นะครับทำไมไม่แบ่งนกต่อผมไม่กล้าครับไม่มีนกต่อ
ไม่มีนกต่อ
<laughs> หาอยู่ <laughs> ไปได้มาเมื่อวานนี้โอ้โหพวกก็จะขอแบ่งแต่ว่าโอ้โหแบ่งไม่ได้จริงๆครับเพราะว่าผมก็หาอยู่ นี่ต้องเข้าใจด้วยนะฮะ เอาละครับเดี๋ยวเราจะตัดไปหาตอนที่ว่าเราจะไปต่อกันเลยนะครับ
ไปหาหมาย
นี่ครับบังต่อไม้ดินครับวันนี้ ปลาโอ้หลายที่แล้วครับไม่เจอหมาย มีแต่หมายไม่มีนกวันนี้ ไม่คึก นกป่าไม่คึกนกต่อก็ไม่เล่น ฝนตก อากาศไม่ค่อยดี เดี๋ยวรอลุ้นกันครับนกป่ากำลังคูใส่ของบังอยู่ต่อดิน <laughs> ต่อดินครับวันนี้ เดินดุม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 วนอยู่ กุกเดียวเสียงใหญ่นู่นน่ะได้ยินเสียงโยนอยู่นะ บังเอาขุนแผนมาครับวันนี้ เรียบร้อยแล้วครับ มันไกลครับภาพถ่ายมองไม่เห็นนะไกล ได้ตั้งกล้องไว้ครับ ไกลเหลือเกิน ลองทำไปทั่วครับเนี่ยสูตรบังผมก็เอาไปใช้ได้ผลเหมือนกันนะ ใครจะเอาไปใช้ก็ได้ครับสูตรนี้ไม่สงวน ลิขสิทธิ์นะครับ เนี่ยลายพรางซะด้วย สวยรอบคอเปล่า โอ้หัวเบิ่มเลยนะ ต่ออย่างนี้ก็ยังติดนะท่านผู้ชมดู
ใหญ่นะ ตัวใหญ่อยู่
ต่อแบบนี้ก็ยังติดครับนี่ แน่นอน นกมันหมานครับ โอ้ฝึกได้สร้อยรอบคออีกสักตัวเจียวเลย แล้วก็มันติดขา
เออ
โอ้
ดึงเข้าไป
ย ดอกใหญ่เนาะ ดอกคอใหญ่
ขาสั้นดี
กะว่าถ้ามาหมายนี้ถ้าไม่มีนกก็กลับแล้วครับนี่
อืมอย่าเพิ่งกลับ
อยู่เพิ่งหากินดินใหม่ๆเลย
มันลงดินบางอ่านเกมแล้วเมื่อกี้ เดี๋ยวไปข้างหลังต่อเนี่ย
นกมันลงดินหลายนะครับแถวนี้ มีลงดินหลายอยู่
นะครับเดี๋ยวมันแพร่ครับ
เสียงไหน
เสียงอะไรเมื่อกี้เสียงกลาง
โอ้ยเจอของผมตัวนู้น แม่นั่นไม่เล่นเฮ้ยสายไฟ เล่นเมื่อวานนี้โอ้โหโคตรดีเลย
ไม่เอาเฉยๆเลย
โอ้วันนี้นิ่งเลยเจอเสียงใหญ่คารมดีด้วย มีขัดมีหนุนด้วยเสียงใหญ่
ตัวนี้เนาะ
อะไรเนี่ย ตัวเมียมั้ง
อืม ใช่
สะพายตาไม่ค่อยมีแก นกคารม
ทำได้ยินเห็นไหมเก็บมา
คุณแผน หมายที่ตัวที่สอง แต้มสองครับนี่ รอบางแกงมาให้ชมครับ เป็นไงแข้งเครื่องอะไรใหญ่ไหม
แข้งใหญ่ อะไร เข้าไวนะเดี๋ยวเมื่อกี้
เข้าไวครับนกตัวนี้ เสียงกลาง
กลางไปหาใหญ่
เสียงกลางไปหาใหญ่
เดี๋ยว ดูตะเกียบตัวนี้ก็ตัวผู้อ่ะ
ตัวผู้แล้ว
ผู้
อู้คามดีครับท่านผู้ชมดู คามติดตูด เขาเรียก
ดำเลยนะ
คามติดตูด ของผมนู่นครับกำลังเข้าเหมือนกันเสียงใหญ่ บัลล่ม นกกุกเดียวครับได้ยินมันโยนแล้ว รอลุ้นก่อน เอาละหลุดจากไอ้นู่นมานี่
อ๋อตอนนี้โดดเลยละ
ไอ้นู่นผมไม่เล่นโอ้เสียดายท่านผู้ชม เล่นวันเดียวครับเมื่อวาน มาวันนี้พาขึ้นต้นไม้แล้วก็ไม่เล่นครับ สงสัยแปลกที่ครับผมมานอนที่อื่นคืนเดียว ถึงว่าแล้วเวลานกต่อผิดที่ผิดทางไปมันทำไมถึงไม่เอา ทั้งที่เขาก็ส่งตัวนั้นไปให้นะ บางครั้งครับมันไม่เล่นเลย นี่มันไม่เอาเลยครับ ใช้ได้อยู่วันเดียวนี่สุดยอดเลยวันแรก <laughs> เอาครับไอ้แผนกำลังดึงอยู่ครับตัวนี้เสียงใหญ่นะครับ เสียงใหญ่โอ้โหคารมขัด หนุน รอดูกันครับผม
โดดละโดดละ
ปึ๊บ เสียงใหญ่นะครับท่านผู้ชมตัวนี้ หลุดมาจากนู้นนะครับ
มานี่ครับ
แถวนี้เป็นถิ่นของมัน แต่ว่าไม่คูครับ เฝ้าอีกแล้ว
ไม่ว่ามันจะโดด มันก้อน
ปั๊บมองคอนแล้ว
ปุ๊บ โดดมันปุ๊บ โดดแล้วโดดแล้ววิ่งเลยมันนกก็เยอะนะเนี่ย
ปั๊บโอ้ลงข้างล่าง
ไร
ลงสายล่าง นี่แหละขึ้นสายบนนี่แหละเรียบร้อยทีนี้แหละ แต่ว่าไม่คูลูกนกหรือเปล่าตัวนี้
ไม่น่า
คือขนคอยังไม่ค่อยมีนะ
ขังนะ
ขนคอไม่ค่อยมี
โดดขึ้นไป
ปึ๊บ
อ้าวขอ
ปึ๊บมองคอแล้วครับโดดยังไงก็เรียบร้อยมองคอนแบบนี้ ไม่เหลือ ไม่เหลือ
โอ้
แม่
อีกนิด
นี่มันลีลาอย่างนี้แหละ แต่ใช่อยู่ไอ้ตัวเสียงใหญ่แหละ
ถึงใหญ่
เสียงใหญ่ที่ผมหมายไว้นั่นแหละ แต่ว่ามันไม่เข้าครับมันมานี่ของผมไม่เล่นเลยครับไม่ได้ยินเสียงเลย
ไปดูเวลามันโดดแล้วมันม้วนขึ้นนะเดี๋ยว เข้า
โอ้ เสียเวลาครับนกแบบนี้ มันไม่คูไม่อัดอะไรเลยถึงว่าแล้วนกมันไม่ดุถ้ามันดุมันเข้าเหยียบผมแล้วครับถึงแม้ ของผมไม่เล่นก็ตามอ่ะ เพราะว่าถิ่นมันอยู่แถวนี้ครับ เห็นนกขึ้นขยับนกขยับปุ๊บบินเข้าไปหา บินเข้าไปหา ไม่คูไม่อะไรสักแอะ
กูไปรวดแล้ว
เรียกก็เรียกเรียกเฉยๆ คูใส่ก็คูหน่อยๆ มันเป็นตัวเมียหรือเปล่าเดี๋ยวลองลงมาดูกัน แต่ว่าเสียงใหญ่เรื่องเสียงนี่เสียงใหญ่เลยอารมณ์มี นี่ครับ
นั่นน่ะครูละ
คูไหนน่ะ
เมื่อกี้อ่ะ
ไม่คู
ครูไม่ก็ออกเมื่อกี้ทำ นั่นน่ะ เห็นไหม
ฮะ เสียงไม่เล็กยังอ่ะ
เสียงใหญ่
ฮะ อ๋อ drop เสียงลง มัน drop เสียงลงนะผู้ชม มันก็กล้ากลัวๆนกแบบนี้
เอาละคราวนี้
ไม่หนีไม่หนี โอ้ยปกติเสียงมันดังกว่านี้ อันนี้มัน drop เสียงลงนะเนี่ย แต่ว่าเป็นตัวเดียวกันแหละแต่ว่า drop เสียงลง
เป็นนั้นแหละหันหลังมา
เอาละตายแล้วท่านผู้ชมผมก็นั่งลุ้นกันอยู่กับบังนี่ไม่ยอมโดดสักทีครับจะรู้ว่ามันเป็นตัวผู้ตัวเมีย แต่ผมว่าเป็นตัวเมียครับตัวนี้ เดี๋ยวลงมาดูก่อน drop เสียงออกไปปกติเสียงมันดังจะตายครับเป็นนกเสียงใหญ่
นี่แหละคราวนี้โดดแล้วตาย
นกเสียงใหญ่จะตายเอาแล้วมองคอนะเอาโดดสักที
คราวนี้ไม่โดด คราวนี้โดดแน่
โอ้ยแผนก็เอาดีครับกระดิกปีกดิกดิกดิกเลย
ฮะ หนี
มันผิดจากของผมนะเมื่อวานนี้ของผมแบบนี้เลยครับ <laughs> มาเดี๋ยวนี้โอ้โหเป็นคนละตัวเลย หนังคนละม้วนเลยครับวันนี้ เอาไปขึ้นต้นฉามฉามมาแล้วทีม ไม่เล่นครับท่านผู้ชมแม่แปลกครับ
โดดเปี้ยโอ้ดูดิ
โอ้ย ลงมาที่เดิมเนี่ย เอาคูแล้ว
โอ้ โอ้ตัวผู้ ผู้
เดี๋ยวดูก็รู้ แต่ผมว่า น่าจะเป็นตัวเมียละ
เอา
หรือคนละตัวกันวะ
ตัวเดียวกัน
คนละตัวมั้ง
ตัวเดียวกันมาตรงนั้นแหละเมื่อกี้
ก็นั่นแหละก็มันมาจากตรงนั้นแหละ
เอาม้วนม้วน
เอ้าเงยขึ้นมา
ม้วนไปเลย
ปั๊บ
เอาได้ลุ้นได้ลุ้น
โอ้โหแต่เป็นของผมนี่มันดึงตายหาเลยเนี่ยถ้าเป็นอย่างเมื่อวานเนี่ย มันไม่กระดิกปีกอย่างเดียวนะมันดึงตายเลย
เอา คราวนี้แหละคราวนี้แหละตายตายแน่คราวนี้แหละ ปุ๊บปุ๊บ
ลุ้นกันกับบังอยู่ครับนี่
ปุ๊บ
ดู
ปุ๊บโดด
บังลุ้นจนหน้าดำหมด โอ
เอ้า
ตายหาตัวเมีย 100% ครับแบบนี้ เรียบร้อยแล้วท่านผู้ชม
เดี๋ยวดูดิ
เดี๋ยวเอาให้บังเอาลงมาให้ชมกัน แต่ผมว่าตัวเมียแน่นอน 100% ลักษณะการต่อนกมานี่ ถ้าเป็นตัวผู้ก็ เจ๋วโอ้ถ้าเป็นตัวผู้เจ๋วเลยครับตัวนี้
โอ้ ดูม่านตาดิ
เดี๋ยวดูก่อนนี่จับดูก่อน
ไปต้องจับนู้นไป
จับดูหลายๆมันมีหลายปัจจัย <laughs> ถ้าหากตะเกียบตูดไม่ บางตัวตัวผู้ตะเกียบตูดก็แข็งก็อ่อนเหมือนกันอ่อนก็มี อันนี้อาจารย์บางอาจารย์บอกมา แต่ว่าสวย มีสิทธิ์ ไหนดูดิ
โอ้ล่างดีกว่า
เดี๋ยวดูก่อน สอตาเนี่ยก็น่าจะเป็นตัวผู้นะท่านผู้ชมแต่ว่ามาไม่ค่อยคูนะ
ตรง ตัวผู้สอนตรงเป้งไง เอาจับตัวดิ โอ้
กำกึ่ง เอาออกมาดีๆ แต่ก็น่าจะเป็นตัวผู้แหละท่านผู้ชม แต่ลักษณะท่าทางนี่มันเหมือน
โอ้ตัวผู้ ดูหัวดูอะไรเนี่ย รู้คิด
ดูคาม ชิดอยู่ครับเป็นตัวผู้ครับท่านผู้ชม
ตัวผู้
<laughs> ที่แรกว่าจะเป็นตัวเมีย <laughs> มาถึง มันไม่คูไม่หาอะไรเลยคูใส่ผมอยู่ประมาณ2 ยก คูใส่ของผม แต่ของผมไม่เอา นี่ครับ
ไปเอาตัวนั้นลงมาไปได้หมดติดแล้วของตายวันนี้
นี่ครับโอ้ยเล่นดีครับวันนี้ ไปครับสงสัยจะกลับบ้านนะครับวันนี้ครับเพราะนกไม่เล่น ไกลด้วยมาไกลเสียดายครับมีแต่นกดีๆนะแถวนี้ แต่ว่านกไม่เล่นครับ เดี๋ยววันหลังค่อยมาใหม่ เดี๋ยวเราลองเอาไปไว้ที่เดิมมันนะครับ ป่าเดิมมันแถวนู้นน่าจะเล่นอยู่ ไปครับ วันนี้ก็ต้องขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่ครับในคลิปหน้า ครับวันนี้บังก็ได้3 ตัวครับวันนี้ ผมเหี้ยวครับนกไม่เล่นครับ ก็เลยไม่ได้ ฝากกดไลค์กดแชร์เขยเมืองแพร่ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจครับในการทำคลิปต่อไปนะครับ เอาละครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ